เรือลำยักษ์ค่ะที่แล่นเข้าเทียบท่าเรือวาเลตตาที่ประเทศมอลตาไม่ใช่เรือขนส่งสินค้าแต่อย่างใดนะคะ แต่เป็นเรือ Logos Hope ค่ะทำหน้าที่เป็นร้านหนังสือลอยน้ำขนาดใหญ่ที่สุดที่เดินทางไปมอบความรู้ให้กับคนรักการอ่านมาแล้วรอบโลกค่ะ ต้องบอกว่าภายในเรือที่มีความยาวถึง หนึ่งร้อยสามสิบสอง เมตร อัดแน่นไปด้วยหนังสือกว่า ห้าพัน เล่มค่ะ ซึ่งก็เป็นหนังสือหลากหลายประเภทนะคะ ทั้งวิทยาศาสตร์ อาหาร ศิลปะ ภาษา กีฬา รวมถึงตำราเรียนต่างๆ ซึ่งลูกเรือกว่า สามร้อย ชีวิตที่ทำหน้าที่บนเรือ ไม่ว่าจะเป็นบรรณารักษ์ วิศวกร พ่อครัว ล้วนแต่เป็นอาสาสมัครที่มาจาก หกสิบ ประเทศทั่วโลกค่ะ เรือ Logos Hope นะคะ อยู่ในความดูแลของ จี บี เอ Ships ค่ะ ซึ่งเป็นองค์กรไม่แสวงหาผลกำไรในประเทศเยอรมนีนะคะ โดยเรือลำนี้จะเดินทางไปเทียบท่ากันที่ประเทศต่างๆ แล้วก็จอดอยู่แต่ละท่าราวๆ สองถึงสาม สัปดาห์ เพื่อจำหน่ายหนังสือราคาถูกให้แก่ผู้ที่สนใจ สำหรับจุดหมายปลายทางต่อไปของเรือ Logos Hope จะมุ่งหน้าไปที่อัลบาเนีย และมอนเตเนโกรในช่วงฤดูใบไม้ร่วง และเดินทางต่อค่ะไปยังกรีซ ไซปรัส เลบานอน อียิปต์ และจอร์แดนในช่วงฤดูหนาวนะคะ